สวัสดีครับตื่นทำโกโก้ครับวันนี้จะมารีวิวการใช้อัลตร้ากรีนผ่านไป 10 วันกับต้น ICS95 หลายคนงงว่าเอ๊ะทำไมมันยังสีเขียวๆครับ ความหลากสีของมันไม่ใช่ว่าหลากสีนะครับก็คือว่ามันอยู่ในสภาพอากาศแล้วก็แสงประมาณนี้ครับ แต่ผลลักษณะมันจะประมาณนี้นะครับ ข้อเด่นผมฉีดอัลตร้ากรีนไปเมื่อวันที่ 15 พฤศจิกายนวันที่ 25 พฤศจิกายน เข้ามาลดน้ำแล้วเห็นลักษณะเด่นของเขาก็คือการจับลูกนะครับติดลูก ไม่มีการหลุดนะครับหลังจากที่ใช้อัลตร้ากรีนซึ่งมีแคลเซียมสูงถึง 38% แคลเซียมคาร์บอเนตถึง 90 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ นี่แหละคือลักษณะเด่นในการเสริมให้มีการสร้างเนื้อเยื่อแล้วก็ขั้วเหนียวนะครับ โกโก้ ICS95 นะครับผ่านไป 10 วันหลังจากการใช้นะครับ ลักษณะทรงใบประมาณนี้นะครับ อันนี้ผมไม่แต่งกิ่งให้บางลงนะครับ เพราะว่าเพิ่งติดลูกเนาะนะครับตอนที่ดูที่โคนต้นลูกใหญ่ครับ ลูกใหญ่ก็จะใหญ่ขึ้นดูเปรียบเทียบนะครับ ก็ไม่มีสลัดลูกทิ้งนะครับ คือถ้าสลัดลูกทิ้งมันก็จะเป็นดำๆอย่างนั้นนะครับนี่ที่ลูกเก่านะผมไม่เอาออกนะครับ ก็มีการติดลูกใหม่ที่ดีขึ้นเห็นไหมฮะ นี่คือลักษณะเด่นของ ICS95 นะครับ แล้วก็ใช้อัลตร้ากรีนซึ่งมีแคลเซียมสูงมาช่วยครับประมาณนี้เลยนะฮะ ขึ้นไปตามกิ่งครับต้นนี้ลงปลูกไปสักปีกว่านะครับ ปีกว่าย้อนดูคลิปตามหลังได้เลยโกโก้ข้างบ้านนะครับ คือเอามาปลูกแซมต้นเดิมเป็นการเสียบยอดนะครับ กิ่งเสียบยอดของ ต้นตอก็คือใช้พันธุ์ลูกผสมนะครับ แล้วก็เสียบยอดนะครับต้นเราผมลงกระถางก่อนนะครับ แล้วก็ย้ายกระถางมาลงดินนะครับนี่ลงดินได้ประมาณปีหนึ่งนะครับ ดูมาข้างบนครับ นี่คือข้อเด่นของ ICS95 ครับดูครับ มันดกจริงๆครับ หนึ่งพวงนี้ไอ้พวงนี้จะเหลือแต่ลูก คือถ้าต้องเอาไว้ก็คือเหลือแต่ลูกใหญ่นะครับ คืออัลตร้ากรีนก็จะมาช่วยแคลเซียมสูงก็จะมาช่วยเรื่องนี้นะครับการสร้างเนื้อเยื่อขั้วเหนียวครับ ต้องฉีดปลายฝนต้นหนาวนะฮะแล้วก็ทำให้ทนแล้งมากขึ้นนะครับ สังเกตเราใช้หลายๆพืชนะครับมันจะสภาพใบยังเขียวอยู่คือคลอโรฟิลนะครับสามารถปรุงอาหารได้นะครับใบปรุงอาหารได้ดีนะครับใบมันวาวนะครับ นี่ไหม โอ้โห สวยงามจริงๆครับ สวยงามสวยงามมากๆนะครับ ทรงพุ่มก็กำลังดีนะครับ หลังจากที่ติดลูกชุดนี้แล้วผมอาจจะต้องตัดแต่งกิ่งหรือตอนนะครับ มีหลายท่านขอ ซื้อกิ่งพันธุ์เรียบร้อยแล้ว นะครับ เพื่อที่จะเอาไปใช้เสียบยอดถ้าใครไม่เคยทดลองเสียบยอดหรือเปลี่ยนยอดผมยังไม่ให้ส่งไปนะครับเพราะว่า เหตุผลเพราะว่าเอาเสียดายครับเสียดายกว่าจะได้ส่งไปเนาะ นะครับแต่ถ้าเป็นแล้วนะครับฝึกทำกับต้น ลักษณะคือต้น ลูกผสมทั่วๆไปก่อนนะครับจนชำนาญมือแล้วนะครับอยากได้กิ่งพันธุ์ดีๆไปนะครับผมมีอยู่นะครับทางบริษัทก็มีหลายกิ่งพันธุ์อยู่นะครับเนี่ยโดยเฉพาะ ICS95 ครับเป็น สายพันธุ์ที่ทนต่อสภาพอากาศของประเทศไทยได้ดีมากนะครับ ไม่ผสมเกสรข้ามนะครับ ติดดอกออกมานะครับก็จะติดลูกเลยเห็นประมาณนี้นะฮะซูมให้ดูเลยครับ นะฮะ พอบานออกมาปุ๊บนะฮะ ติดลูกเลยนี่คือการลักษณะเกสรสมบูรณ์ดี นะครับแล้วก็ไม่ผสมข้ามไม่รับผสมเกสรข้ามซึ่งแตกต่างกับลูกผสมนะครับ น้ำหนักก็โอเคครับไขมันก็ใช้ได้นะครับทนต่อโรคนะครับสิ่งรบกวนนะครับ ทนต่อโรคต่อไปรบกวนนะครับแล้วก็ คือถ้าเราเข้าใจพืชมากขึ้นเราก็จะทำให้ เรานำไปใช้ประโยชน์หรือการบริหารจัดการได้ดีขึ้นเนาะนะครับ ก็ประมาณนี้ฝากไว้ครับสำหรับ สองอย่างครับวันนี้คือรีวิวอัลตร้ากรีน10 วันนะครับคือมีแคลเซียมสูงกับ รีวิวเรื่องของ ICS 95 ครับผมตื่นทำทางโกโก้ครับถูกใจกดไลค์ครับ เห็นมีประโยชน์กดแชร์ครับ อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติม ติดตามครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ